สนุกคิดวิทย์ครูยอด สวัสดีครับเด็กๆป .หนึ่ง ทุกคนนะครับกลับมาพบกับครูยอดอีกแล้วนะครับกับวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับกับวิชาวิทยาศาสตร์กับครูยอดนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะครับแต่ก่อนที่จะตอบคำถามจากการเรียนครั้งที่แล้วใช่ไหมครับวันนี้ครูยอดจะมีเกมมาให้นักเรียนเล่นก่อนนะครับอยากเล่นไหมเอ่ยอยากเล่นเกมไหมครับอ่าเกมวันนี้ชื่อเกมว่าถุงปริศนา นะนักเรียนเห็นไหมวันนี้ครูมีถุงอยู่กี่ถุงเอ่ยมีทั้งหมดสามถุงปริศนาใช่ไหมครับมีถุงที่หนึ่งถุงที่สองและก็ถุงที่สามใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับอ่ะครูจะให้นักเรียนเลือกเอแต่ครูไม่ได้ยินเสียงนักเรียนเลยอะทำยังไงดีนะเดี๋ยวครูสุ่มแล้วกันนะครับครูจะสุ่มขึ้นมาหนึ่งถุงและเดี๋ยวเราจะมาทายกันนะครับว่าในถุงปริศนาเนี่ยมีอะไรอยู่นะครับอ่ะครูจะกดนะครับหนึ่ง สอง สามอุ๊ยจะได้เลขไหนนะเอาแล้วเลข
Five, four, three, two, one.
เลขสามเราได้ถุงปริศนาเบอร์สามนะครับหมายเลขสามอ่าโอเคแสดงว่าถุงปริศนาที่เราได้นะครับคือถุงปริศนาหมายเลขสามนี่ครูทำหัวใจไว้นะครับทำหัวใจไว้เพราะเราจะดูถุงปริศนาที่สามกันนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะจะลองสังเกตนักเรียนจำได้ไหมว่าเวลาเราสังเกตเราต้องใช้อะไรสังเกตบ้างเราต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าใช่ไหมครับตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นปากชิมรสแล้วก็มือสัมผัสใช่ไหมครับกายสัมผัสใช่ไหมครับอ่ะเริ่มจากอย่างแรกนะครับครูมีถุงที่สามอยู่เออครูจะทำอะไรก่อนดีนะครูจะฟังก่อนละกันครูจะฟังนะครับอ่ะครูหยิบถุงเบอร์สามมาอันนี้อันนี้อันนี้เบอร์สามอยู่อยู่ข้างๆครูแล้วใช่ไหมเขย่าเขย่าเขย่าลองเขย่าสิเราอยากฟังเสียงเอปรากฏว่าไม่มีเสียงไม่มีเสียงเลยมีแต่เสียงมันกลิ้งได้อืมไม่มีเสียงครับอ่าครูก็จะเขียนว่าไม่มีเสียงเด็กๆพอจะเดาออกหรือยังนะว่ามันคือปริศนามันคืออะไรอยู่ในถุงปริศนายังไม่ได้ใช่ไหมอ่ะยังไม่ได้ถ้างั้นต่อไปครูจะใช้จมูกดมกลิ่นนะครับอ่ะครูจะลองดมอ่าอืมมีกลิ่นกลิ่นเหมือนน้ำยาล้างจานเลยกลิ่นคล้ายๆน้ำยาล้างจานแต่ไม่น่าใช่กลิ่นหอมๆกลิ่นหอมๆแบบกลิ่นหอมคล้ายๆน้ำยาล้างจานอ่ะครูจะเขียนว่ากลิ่นหอมคล้ายยาน้ำกลิ่นหอม คล้าย กลิ่น น้ำยาล้างจาน อ่าแต่ครูรู้ครับว่าของอันเนี้ย ไม่ใช่น้ำยาล้างจานหรอกแต่ว่ากลิ่นมันคล้ายน้ำยาล้างจานมากเลยอะครับนักเรียนนักเรียนพอจะเดาออกหรือยังเอ่ยว่ามันคืออะไรครับถุงปริศนานี้ อ่ะถ้ายังไม่รู้ต่อไปครูจะใช้มือสัมผัสนะครับอ่ะครูจะเอามือล้วงลงไปเอามือล้วงลงไปในถุงใบนี้ ล้วงล้วงจับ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 อืมครูบอกว่า มันกลมกลม มันกลมกลม มันกลมกลมนะมันกลมกลมใช่มันกลมกลมครูบอกว่ามันมี มีรูปทรงกลม อ่ะเป็นรูปทรงกลมนะครับเป็น รูป ทรงกลม วินักเรียนพอจะเดาออกหรือยังเป็นทรงกลมแบบนี้ เป็นทรงกลมแล้วก็มีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นของน้ำยาล้างจานเอพอจะเดาออกหรือยังครับ ถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวครูจะใช้อย่างที่สามคือใช้ปากชิมรสใช่ไหมเพราะครูบอกว่าเออันนี้มันกินได้เพราะฉะนั้นครูจะชิมรสแต่ถ้าเขาบอกว่าห้ามชิมแปลว่าเราห้ามใช้ปากชิมแต่อันนี้เขาบอกว่าชิมได้อ่ะเพราะฉะนั้นต่อไปนะครับต่อไปครูจะชิมรส อ่าชิมชิมชิม อืมอืม อ้ายเปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากเลยครับนักเรียนโอ้ของใน ใน ถุงปริศนานี้มันเปรี้ยวมากเลยครับ เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยเด็กๆพอจะเดาออกหรือยังครับว่ามันคืออะไร เปรี้ยวมากๆเอ้ยใครใครเดาได้มีครูว่ามีคนเดาได้แล้วแน่เลยแต่เดี๋ยวครูจะสังเกตอย่างสุดท้ายครูจะใช้ตามองดูนะครับครูจะใช้ตามองดูอ่ะมาดูถุงที่สามกันครับถุงที่สามครูจะใช้ตามองดู อ่ะครูเปิดถุงมาแล้วครูมองดูแล้ว มันมีสีเขียวครับ อ่ามีสีเขียวแล้วก็เป็นทรงกลมอย่างที่ครูบอกจริงๆด้วย มีสีเขียวแล้วก็เป็นทรงกลมอย่างที่ครูบอกเลย มีสีเขียว แล้วก็ ทรงกลมจริงๆด้วย อ่าแล้วผิวของมันนะครับผิวของมันก็จะเรียบเรียบ ผิวเรียบเรียบ เอ๊ตอนนี้มีใครตอบได้แล้วบ้างเอ่ย มันคืออะไรนะในถุงปริศนาใช่ไหมครับนึกออกหรือยังเอ่ย อ่าใครตอบแล้วไหนไหนใครลองตอบแล้วสิครับว่ามันคืออะไรนะ เขียนคำตอบว่าอะไรดีนะครูยอดคิดว่ามันคือ มะนาวมะนาวแน่ๆเลย ครูยอดคิดว่ามันคือมะนาว เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันครับเราจะมาเปิดถุงที่สามกันว่ามันคือ ปิงปอง คืออะไรครับอ่ะนี่แน่คืออะไรครับ มะนาวไหมเอ่ยอ่ามันคือมะนาวจริงๆด้วยเห็นไหมครับสนุกไหมเอ่ยเกมนี้อ่าเห็นไหมเราได้ใช้ทักษะการสังเกตใช่ไหมครับแต่ว่าอ่าครั้งนี้เนาะเราอยู่ที่บ้านก็คือครูยอดก็สังเกตให้พวกเราแทนใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป ทำแบบฝึกหัดที่สิบสี่กับสิบห้ากันนะครับหน้าสิบสี่กับหน้าสิบห้านะครับให้นักเรียนไปเตรียมแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับอีกแป๊บเดียวนะ
สนุกคิด วิทย์ ครูยอด
กลับมาพบกันต่อแล้วนะครับกับ วิชาวิทยาศาสตร์ของเราเนาะเราพักไปสองวิ <laughs> สองวิแป๊บเดียวใช่ไหมครับอ่าเมื่อกี้เราเล่นเกมกันไปแล้วสนุกมากเลยใช่ไหมครับถุงปริศนาไว้เดี๋ยวถ้าเรากลับมาที่โรงเรียนเราจะมาเล่นเกมถุงปริศนากันนะครับเราจะมาเดากันว่าของที่อยู่ในถุงปริศนาเนี่ยคืออะไร นะครับอ่านะครับหลังจากที่เราเรียนเรื่องทักษะการสังเกตแล้วก็ลงความเห็นข้อมูลไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามกันให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสี่แล้วก็สิบห้านะครับอ่าใครเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันครับ อ่าคุณใช้สีอะไรดีนะอ่ะให้นักเรียนเลือก ชมพูไหมหรือม่วงอ่ะม่วงดีกว่าครูยอดจะใช้สีม่วงนะครับสีม่วง อ่าข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่ง ในการสังเกตรูป และสิ่งที่อยู่ในถุงปริศนา ใช้ประสาทสัมผัสอะไรบ้าง ใช้อะไรบ้างครับเมื่อกี้เราใช้อะไรกันบ้าง เราใช้การสัมผัสไหมใช้มือไหมครับสัมผัสอ่าใช้มือสัมผัส ใช้การมองดูไหม เราก็ใช้การมองดูใช้การฟังเสียงไหมครับฟังเสียงด้วย การดมกลิ่นล่ะอ่าเราก็ดมกลิ่น แล้วก็สุดท้ายคือการชิมรส ใช่ไหมครับเราใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเลยในการสังเกตของที่อยู่ในถุงปริศนาของเราใช่ไหมครับของที่อยู่ในถุงปริศนาของเราใช้การ สัมผัส สออะมอสัมผออะสอผัดใช่ไหมครับสัมผัสมอองมองดออูดู มองดูใช่ไหมครับใช้ตามองดู ฟังเสียงฟออะงอฟังสอเอียงอเสียงฟังเสียงดอโอมอดมกอรออินอกินไม้เอกกลิ่นดมกลิ่นแล้วก็สุดท้ายชออิมอชิม ลอโอ สอเสือรสใช่ไหมครับชิมรสใช่ไหมครับเราใช้ทั้งห้าเลย โอเคเก่งมากๆเลยนะครับเด็กๆที่ทำได้เอามาดูข้อที่สองครับนักเรียน ข้อที่สองให้เราโยงนะครับให้เราโยงเส้นนะครับ อ่ะครูเปลี่ยนสีเด็กๆบอกว่าอยากให้เปลี่ยนสีเอาสีเขียวแล้วกันนะครับอ่ะเรามาโยงกันครับอ่าฝั่งซ้ายมือมีอะไรบ้างนะฝั่งซ้ายมือมีประสาทสัมผัสทั้งห้าเลยครับนักเรียนมีการสัมผัส การมองดูการดมกลิ่น การฟังเสียง และสุดท้ายก็คือการชิมรสนั่นเอง มาดูขวามือสิครับมีอะไรบ้าง อ่ามันคือลักษณะของสิ่งของใช่ไหมครับมีสี มีกลิ่นไม่มีกลิ่น หยาบละเอียด รูปทรงรูปร่างแข็งนิ่ม เปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็ขม แล้วก็สุดท้ายคือมีเสียงไม่มีเสียงอ่าเราจะมาจับคู่กันครับ การสัมผัสทำให้เราบ่งบอกอะไรได้ครับนักเรียนการสัมผัส ใช้มือสัมผัสเราบ่งบอกอะไรได้ครับบ่งบอกสีได้ไหมสัมผัส อืมไม่น่าจะได้บ่งบอกว่ามีกลิ่นไม่มีกลิ่นก็ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมครับการสัมผัสบอกการ หยาบละเอียด ใช่ไหมครับบอกว่ามันหยาบหรือมันละเอียดได้ใช่ไหมเหมือนเราไปจับเม็ดดินอย่างเงี้ยเป็นดินหยาบๆหรือดินละเอียดละเอียดเลยเป็นผงๆเลยใช่ไหมครับหรือเราสัมผัสเราบ่งบอกอะไรได้ครับ บ่งบอก รูปทรงใช่ไหมครับว่าเหมือนมะนาวของครูเมื่อกี้ใช่ไหมรูปทรงเป็นทรงอะไรครับทรงกลม มีอะไรอีกไหมเอ่ย อ่ามี รูปร่างก็ได้ใช่ไหมสัมผัสเราก็บอกรูปร่างก็ได้ว่าเป็นรูปร่างแบบไหนเป็นทรงกลมเป็นสี่เหลี่ยมเป็นหัวใจเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เอ่อสัมผัสแล้วบอกว่าแข็งหรือนิ่มได้ไหมนะสัมผัสอ่ะเราก็ลองกดดู อ่าปรากฏว่าได้เหมือนมะนาวที่ครูบอกว่ามันสัมผัสแล้วครูบอกว่ามันบีบแล้วมันก็ อ่าบีบลงไปได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสัมผัสโอ้สัมผัสได้เยอะเลยสัมผัสบอกแข็งกับนิ่มก็ได้สัมผัสบอกเปรี้ยวเค็มหวานได้ไหมอืมไม่น่าจะได้สัมผัสบอกว่ามีเสียงไม่มีเสียงได้ไหมครับ ไม่น่าจะได้อ่าโอเคต่อไปการมองดูครับมองดูคือเราใช้ตาของเราครูยอดจะใช้สีชมพูเข้มๆนะครับชมพูเข้มการมองดูเรามองดูแล้วเห็นอะไรบ้างเอ่ย เรามองเห็นสีใช่ไหมครับเหมือนมะนาวของครูเมื่อกี้ครูบอกว่ามันเป็นสีเขียว มองดูมีอะไรอีกนะ มองดูมี รูปทรง มี รูปร่าง ใช่ไหมครับ อ่าเก่งมากๆเลยใครทำถูกต้องนี่เก่งมากเลยนะครับต่อไปการดมกลิ่นล่ะครับอ่าครูใช้สีส้มนะครับการดมกลิ่นครูจะใช้สีส้มนะครับดมกลิ่นแปลว่าต้องมี กลิ่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นใช่ไหมครับดมกลิ่นครูโยงไปที่คำว่า มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นอ่าใครยังอ่านไม่ได้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยอ่านก็ได้นะครับเก่งมากๆเลย ต่อไปครับประสาทสัมผัสที่สี่แล้วก็คือการฟังเสียงครูยอดจะใช้สีม่วง นะครับการฟังเสียงครูยอดจะใช้สีม่วง ฟังเสียงแล้วมันบ่งบอกอะไรนะ ก็บ่งบอกว่ามันมีเสียงหรือว่าไม่มีเสียงนั่นเอง โอเคใช่ไหมครับและสุดท้ายก็คือการชิมรสเอาสีอะไรดีนะสีอะไรครูยอดจะไม่ใช้เอ่ย สีเหลืองนี้แล้วกันนะครับครูยอดจะใช้สีเหลืองการชิมรสเราบ่งบอกอะไรได้ครับเป็นรสยังไงบ้างเหมือนมะนาวเมื่อกี้ครูยอดบอกว่าเป็นรสเปรี้ยวใช่ไหมครับอาจจะมีรสเปรี้ยว รสหวานเค็มเผ็ดหรือขมก็ได้ใช่ไหมครับรสชาติมีหลายรสชาติเลยเพราะฉะนั้นการชิมรสครูยอดจะชี้ไปที่คำว่าเปรี้ยวหวานเค็มและก็ขม โอเคไหมเอ่ย อ่าเก่งมากๆเลยครับนักเรียนสุดยอดโอ้โหแสดงว่านักเรียนเก่งมากนะครับเก่งมากๆเลยจับคู่เสร็จแล้ว อ่ามาดูหน้าต่อไปกันครับ ข้อที่สามข้อที่สามแล้วใกล้เสร็จแล้วอ่ามาอ่านพร้อมกันนะครับเดี๋ยวครูเจ้าจะอ่านให้ฟังก่อนเนาะนักเรียนยังอ่านไม่คล่องถูกต้องไหมครับ ก่อนเห็นสิ่งที่อยู่ในถุง ฉันและเพื่อนลงความเห็นได้เหมือนหรือแตกต่างกันว่าของในถุงเป็นอะไรเพราะเหตุใดอ่าก่อนที่เราจะเห็นของในถุงนักเรียนนักเรียนคิดว่าตัวเรากับเพื่อนเนี่ย คิดเหมือนกันไหม เช่นสมมติครูบอกว่า มีกลิ่นหอม อ่าบางคนบอกว่าอาจจะเป็นดอกไม้บางคนอาจจะบอกว่าเป็นขนม บางคนอาจบอกว่าเป็นอ่าอาหารใช่ไหมครับแปลว่าทุกคนก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับถ้าเรายังปิดถุงอยู่เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่ามัน แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นครูยอดจะติ๊กที่คำว่า แตกต่างกัน เพราะอะไรครับ อ่าก่อนที่เห็นสิ่งที่อยู่ในถุงฉันและเพื่อนลงความเห็นได้แตกต่างกันอ่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ อ่าเพราะว่าเราคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่าเรา คิด ไม่เหมือนกัน คออีดอคิด มอไอไม่ไม่เอกไม่ หอมอเอือนอเหมือนกออะนอกันคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคยังเอ่ย อ่าต่อมามาดูที่ข้อสี่ครับ ข้อสี่ จากกิจกรรมนี้ ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการสังเกตและการลงความเห็นข้อมูลอ่านักเรียนรู้ว่าอะไรบ้างเอ่ยอ่าเขาบอกว่าให้เลือกคำในนี้ให้เลือกคำสีชมพูไปใส่นะครับก็คือคำว่าการมองดู และก็คำว่าประสบการณ์นักเรียนรู้จักคำว่าประสบการณ์ใช่ไหม อ่าประสบการณ์ก็คือสิ่งที่เราทำผ่านมาแล้วใช่ไหมครับแบบนั้นเรียกว่าประสบการณ์อ่ามาอ่านพร้อมกันนะครับ กิจกรรม จับผิดรูปเป็นการสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัสคือจำได้ไหมที่เราสังเกตรูปหนูกันไปครับเราใช้การสังเกตอ่าเราใช้ประสาทสัมผัสโดยการ อะไรครับการมองดูนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นครูจะเขียนว่าการมองดู ใช่ไหมครับเราใช้การมองดูเพียงอย่างเดียว ส่วนกิจกรรมถุงปริศนา ใช้ประสาทสัมผัสคือการฟังเสียง การดมกลิ่น การสัมผัส การชิมรสและการมองดู ร่วมกับการใช้อะไรครับถ้าเราจะดูของอ่าถุงปริศนาเราต้องใช้ ประสบการณ์ด้วยนะครับเราต้องใช้ประสบการณ์ด้วยเพราะว่าเราต้องรู้ใช่ไหมว่าเอของกลิ่นหอมๆเนี่ย มันคืออะไรบ้างเห็นไหมเราก็ต้องมีประสบการณ์เดิมว่าอะไรมันหอมบ้างหรือเขาบอกว่ามันเปรี้ยวเราก็ต้องใช้ประสบการณ์เดิมว่ามีอะไรเปรี้ยวบ้างเช่นบางคนอาจจะคิดว่าเป็นมะนาวบางคนคิดว่าเป็นสับปะรดหรือบางคนคิดว่าเป็นมะม่วงเปรี้ยวใช่ไหมครับเห็นไหมเราต้องมีประสบการณ์เดิมของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ ร่วมกับการใช้ ประสบการณ์ นะครับจึงเป็นการลงความเห็นข้อมูลโอเคไหมครับถ้านักเรียนใช้ ประสาทสัมผัสทั้งห้าจะเป็นแค่การสังเกตอย่างเดียวใช่ไหมตาหูจมูกปากสัมผัสเป็นการสังเกตแต่ถ้าเราใช้ประสบการณ์มันคือการลงความเห็นจากข้อมูลโอเคไหมครับอ่าต่อด้วยข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าแล้วนะครับข้อห้าครับจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร นะครับโจทย์มีให้เราสองคำคือคำว่าการสังเกต และคำว่าการลงความเห็น เอลองมาเลือกคำตอบมาใส่สิครับเขาบอกว่ามันคือการใช้ประสาทสัมผัสเพื่อบอกข้อมูล อะไรเป็นการใช้ประสาทสัมผัสเพื่อบอกข้อมูลนะ การสังเกตใช่ไหมครับการสังเกตกอาลอการ สอะงอสัง กเอตอเกต การสังเกตคือการใช้ประสาทสัมผัสเพื่อบอกข้อมูล เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งต่างๆ แต่ถ้าใช้ประสาทสัมผัส และประสบการณ์ เพื่อบอกสิ่งต่างๆจะเป็นจะเป็นอะไรครับถ้าใช้ประสาทสัมผัสและประสบการณ์มันจะเป็นการ ลงความเห็นจากข้อมูลโหเก่งกันมากๆเลยลงความเห็น ลงความเห็นจากข้อมูล โอเคครับ เป็นไงครับบ้างครับวันนี้กับกิจกรรมที่ครูยอดให้ทำแล้วก็การตอบคำถามเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย สุดยอดเห็นไหมครับ บางคนทำได้ทุกข้อเลย เก่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเรียนกันเรื่องอะไร เดี๋ยวไปเจอกันต่อนะครับครูยอดจะมีการทดลองให้นักเรียนอีกด้วยนะ แต่จะเป็นการทดลองอะไรเราไปเจอกันครั้งหน้า ครั้งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้าครับเด็กๆ
สนุกคิดวิทย์ครูยอด